อือหือสาวน้อยหน้าหวาน ตาโตชวนฝัน รอยยิ้มกระชากใจใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วย น้องริน นัตสึกิ จำชื่อเธอไว้ ชื่อนี้การันตีความเผ็ดความมัน ก่อนไปชมสปอยอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และขอบคุณนะๆหลายคนที่ร่วมกันโดเนทเข้ามานะครับ มา มาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นผลงานของเธอคนนี้นะครับ น้องริน ซึ่งเป็นการเดบิวต์งานของเธอนะครับ เริ่มเรื่องมาก็จะเป็นการสัมภาษณ์ก่อนเลยเนาะ แล้วก็เป็นการนำเอาคอลเลกชันต่างๆ ที่เธอถ่ายแบบมานะครับ มาให้ชมซึ่งเป็นการเรียกน้ำย่อย รับรองมีฉากแบบ อืม นะครับ ชุดเซ็กซี่เซ็กซี่ให้เราได้จินตนาการ พอจากนั้นก็เป็นการสัมภาษณ์เธอนะครับ ก็เหมือนกับการเดบิวต์ของหลายๆคนก็คือสัมภาษณ์ประวัติความเป็นมาต่างๆ เรื่องการเข้าสู่วงการยังไง แฟนมีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปหาชม ซึ่งหลังจากสัมภาษณ์แบบเรียกน้ำย่อยเสร็จแล้วก็เป็นการนำผลงานของเธอหลายๆคอลเลกชันเรียกว่ามีทั้งน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กดูใสๆรวมไปถึงบางชุดบางคอลเลกชันเซ็กซี่ให้เรานั่นแหละครับ จินตนาการไปเตลิดเปิดเปิงก็ดูสิครับ ไม่น่ารักตรงไหนว่าเอาปากกามาวงนะครับ ซึ่งพอหลังจากนำคอลเลกชันของเธอมาให้ดูแล้วก็จะเป็นการสัมภาษณ์ในสตูดิโอซึ่งนี่แหละครับ ฉากที่ทุกคนรอคอยก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ ซึ่งการสัมภาษณ์นี่ก็จะกินเวลานานหน่อยนะครับ แต่เชื่อไหม การสัมภาษณ์กินเวลานานดูยังไงก็ไม่เบื่อครับ ดูสิ สูงโปร่งหุ่นยาวเข่าดีแบบนี้ รอยยิ้มก็ละลายเลยใจกูนะครับ น่ารักเหลือเกิน พอสัมภาษณ์เรื่องนี้ก็จะเป็นสัมภาษณ์ของการเข้าสู่วงการ AV ว่าเข้าสู่วงการ AV ยังไงชอบแสดงแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็เธอก็เปิดเผยหมดเลย ซึ่งพอหลังจากสัมภาษณ์เสร็จนั้นแหละครับ ฉากที่ผมเฝ้านั่งอดทนรออยู่ตั้งนานก็มานะครับ รับรองไม่ผิดหวังเลยนะครับ แบบน่ารักสวยหุ่นดีลีลาโคตรเด็ดเลยนะครับ ซึ่งก็จัดกันหนักจัดกันยาวจัดกันเต็มแบบโอ้โหพูดง่ายๆคือมันสุดยอดอะ ซึ่งพอจบฉากแรกก็ตามด้วยฉากที่สองแบบไม่ให้กูหยุดพักเลยแค่ฉากแรกกูก็เมื่อยมือแล้วนะครับ จากนั้นก็ซัดกันยาวในฉากที่สองซึ่งก็ ลีลาเด็ดเหลือเกินนะครับ ซึ่งพอจบฉากที่สองก็มาฉากที่สามต่ออีกแบบไม่ต้องรอนานเลยนะครับ ซึ่งรับรองว่าใครได้ชมเนี่ยจะติดใจและจะจำชื่อเธอคนนี้ไว้นะครับ แล้วพอฉากที่สามก็จะเป็นสัมภาษณ์กันก่อนนิดนึงนะ พอสัมภาษณ์กันเสร็จปุ๊บก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ซัดกันยับซัดกันนัวแถมพอฉากสุดท้ายนี้นะครับ ชุดเธอนี่เซ็กซี่เหลือเกินต้องไปหาดูนะครับกับฉากในห้องน้ำซึ่งรับรองว่าเด็ดเหลือเกินนี่นะครับ ต้องไปดูตามวาร์ปนี้เลยนะครับที่ให้ไป ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ